นะครับวันนี้ก็จะมีนางแบบนายแบบตัวน้อยนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในการรับรางวัลนะครับในงานนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังจัดนะครับในเรื่องของสถานที่เวทีนะฮะ ดร.ซันก็นู่นแล้วครับอยู่บนเวทีนะฮะเตรียมในเรื่องของการ จัด เวทีแล้วก็จัดสถานที่นั่งสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ที่เข้ารับรางวัลนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็น งานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะฮะ ชื่องานนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้นะฮะผมยัง พูดไม่ติดปากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไปดูอีกทีนะฮะตอนนี้ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ ต่างๆนะครับจากทีมงานสตาฟของดร.ซันนะครับ นี่นะที่เห็นนะครับเต็มไปด้วยเก้าอี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลานะฮะผู้คนก็จะมา เต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ที่ โรงแรมอมารีนะครับ ดอนเมืองแอร์พอร์ตนะฮะ เนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่กว้าง มากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูพื้นที่ เตรียมงานนะครับยังไม่ถึงเวลานะฮะตอนนี้ก็ เตรียม พื้นที่เตรียมสถานที่นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม ทุกขั้นตอนนะครับวันนี้เรียกว่ากิจกรรมนี่เยอะมากนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงนะฮะกว่าจะจบก็สองทุ่มของวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้เลยครับ ส่งท้ายปีนะฮะถือว่าเป็นการ มอบรางวัลส่งท้ายปีในในรอบนี้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ รางวัลนั้น เป็นรางวัลอะไรเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ นะครับตอนนี้นางแบบนะครับก็โพสท่าถ่ายรูปกันนะครับยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนะครับขอบคุณครับนะฮะ ที่ไหนนะครับ
ติดตามอ้อมมาทิชา Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี ไอ underscore A M underscore อ้อมมา
โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลารับรางวัลนะครับทุกคนก็ เข้ามาแล้วแต่งตัวสวยๆรับรางวัลนะฮะ บรรยากาศแต่ละท่านนะครับก็ ดูได้ด้วยความสวยงามในการแต่งตัวนะฮะมาในตรีมนะฮะสาวน้อยท่านนี้นะฮะ ชุดสีม่วงน่ารักมากเลยนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศในงานนะครับ ก็เริ่มกันแล้วนะฮะ เริ่มจัดมุมต่างๆเพื่อ เตรียมเข้ารับรางวัลนะฮะ ในส่วนด้านในนู้นนะฮะก็จะมีสตาฟ นะครับของทีมดรซันนะครับ ก็ กำลังบริหารจัดการว่าพื้นที่นะครับเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ หลายภาคส่วนนะครับซึ่งจะมา ร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับนอกจากจะมีผู้รับรางวัลแล้วก็ยังมีนักการเมือง นักการเมืองเข้ามาด้วยนะครับมาเป็นเกียรตินะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่นะฮะแล้วก็ใช้เวลายาวนานมากนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ทีมงานนี่มาตั้งแต่ แปดโมงครับ เรียกว่าอยู่ที่โรงแรมนี้กันยาวนานเลยทีเดียวนะฮะ จะจบงานก็ประมาณสองทุ่มครับนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ